แล้วน้อยแบบแบบนี้แบบนี้เลยไม่ตัวเสียไม่ตัวเก่ง
อืมอืมอืม
ไม่บอก
ให้ดังเลยดัง เอาไป ดังเลย ก็เวลาคนที่มาสนับสนุนคนที่มาให้กำลังใจต้อยชีวิตนะครับก็
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาทุกวันนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกที ด้าเดินเบอร์สอง ตังต้องเปลี่ยน ด้าเดินเบอร์สองตังต้องเปลี่ยนขอบคุณครับ
นี่มา มาให้กำลังใจกันกันนะคะ
วันนี้เรามาเพื่อทำงานการเมืองใหม่ ทำงานการเมืองไม่ใช่มาเพื่อเล่นการเมือง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าพี่น้องคงเห็นแล้ว สี่ ปีจากนี้ไป จะต้องดีกว่าที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเมืองตรังซึ่งเป็นเมืองที่มีทรัพยากรมีบุคลากรคนตรังที่มีความรู้ความสามารถและมีสิ่งที่เป็น ดังๆของเมืองตรังเยอะมากหลังจากนี้ไปเมืองตรังต้องดังกว่าเดิมครับอ๋อต้องปังกว่าเดิมแน่นอนครับในสี่ปีข้างหน้า
วันนี้มีการประกาศความพร้อมไหมครับ
อะ
วันนี้มีการประกาศความพร้อมอย่างไรบ้างครับ
วันนี้ก็เราจะไปดูพื้นที่ที่จะนำเสนอตามนโยบายนะครับซึ่งในส่วนนี้ทีม ตรังพัฒนาเมืองตรังประกอบด้วยบุคลากรที่จะมาร่วมทำงาน และเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนร่วมมาเป็นเจ้าของทีมเพราะแน่นอนว่าในส่วนของเราก็คือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนของภาคเอกชนที่มาทำเมืองตรังให้ดังกว่าเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
เรา มีความหนักใจจาก
ครับ เรามีนโยบายทั้งหมด สิบสอง ข้อนะครับที่จะ นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนในส่วนของคณะผู้บริหารเราก็จะ ทยอยเปิดให้กับพี่น้องประชาชนเพราะนั้นพี่น้องตั้งใจได้ว่า วันนี้ทีมตรังพัฒนาเมืองตรังพร้อมที่จะเข้ามา ทั้งสามสิบเขตนี้นะครับเข้ามาทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนเพื่อให้ตรังดังกว่าเดิมครับ
คู่แข่งที่เป็นแชมป์เก่าทีมกิจวงวงชนนี้เรามีความหนักใจเปล่าครับ
ด้วยความเคารพนะครับเราตั้งใจมาทำงานทางการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนชาวตรังผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนมาแข่งกันทำความดีและนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น ในระยะเวลาที่เหลือจากนี้ไปต้องกราบเรียนพี่น้องชาวตรังว่าช่วงระยะเวลาการหาเสียงมาสั้น ผมเชื่อว่าท่านได้รับฟังนโยบายจากเราแล้วท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าของเมืองตรังเรามาร่วมกันพัฒนาสั้นๆในช่วงระยะเวลาที่เหลือท่านเห็นด้วยกับแนวความคิด ของทีมคนรุ่นใหม่นะครับก็ช่วยกันผลักดันในการเลือกตั้งถึงแม้ว่าจะสั้นถ้าท่านมีส่วนร่วมมันก็ช่วยกันพลิกและเปลี่ยนเมืองตรังได้ครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมมีนัดต่อครับขอบคุณทุกคนมากครับ